สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับจะเจอกันเช่นเคยนะครับเอกมะขาว เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับวันนี้พุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับยังตามลุ้นตามเชียร์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกวันนี้เลือกเกมที่เยอรมันนะครับสนามซิกแนลอูดินาปาร์คครับดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านเจอกับเชลซีคิกออฟกันในช่วงเวลาตีสามตรงนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์คู่นี้ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า นะครับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันแบบส่วนตัวคุยกันแบบ วี พี นะครับหรือว่าจะเป็นคอบอลสายลุ้นสายเชียร์อยากจะเข้ามาสอบถามทัศนะเพื่อเป็นแนวทางในการไปลุ้นไปเชียร์เข้ามาลุ้นเข้ามาเชียร์ด้วยกันครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันอย่าลืมแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า ลุ้นสนุกเชียร์มันๆไปกับเอกม้าขาวฝากคอบอลแฟนบอลไว้ด้วยนะครับมาดูความพร้อมของทั้งคู่นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ช่วงหลังฟอร์มดีมากหลังจากกลับมาจากช่วงเบรกนี้หนาวชนะรวดมาหกเกมติดนะครับก็ทั้งบุนเดสลีกาห้าเกมแล้วก็เดเบโพคาวหนึ่งเกมนะครับก็นัดล่าสุดบุกไปชนะทางด้านเวเดอร์เบรเมนมา สองศูนย์ ผิดกับทางฝั่งของเชลซีช่วงหลังฟอร์มไม่ดีอาจจะรวมไปถึงซีซั่นนี้ด้วยนะครับก็รั้งอันดับที่สิบในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟอร์มหลังในเสมอมาสามเกมติดต่อกันห้าเกมหลังสุดในพรีเมียร์ของเชลซีชนะแค่เกมเดียวนะครับชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนักเตะอาจจะเจ็บเยอะอยู่ในสภาพที่กำลังปรับตัวนะครับเชลซีถึงแม้ว่าจะเสริมพวกซูเปอร์สตาร์มาเยอะยืมเจาฟิลิกมาซื้อมูดริกซื้อเอนโซเฟอร์นันเดสมาแต่ว่าก็ต้องปรับตัวในการเล่นให้มันเข้าขากันก็ถือว่าเป็นงานหนักของทางด้านแกรมพอตเตอร์เลยนะครับส่วนตัวเจ็บมีทั้งคู่นะครับดอร์ทมุนด์อาจจะมีตัวหลักอย่างมูโกโก้เพียงแค่ตัวเดียวนะครับเชลซีเจ็บเยอะกว่ากองเต้โบรยาคริสเตียนพูลิซิตเอดูอาร์เมนดี้พวกนี้เจ็บหมดแล้วก็หมดสิทธิ์ลงสนามส่วนตัวที่รอเช็คฟิตโฟฟาน่าซากาเรียโควาซิตแล้วก็ไลฮีมเซอร์ลิงที่รอเช็คฟิตส่วนโอบามิยองไม่มีชื่อในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ถือว่าน่าเสียดายเลยนะครับส่วน line up คร่าวๆนะครับของทั้งสองทีมวันนี้ดอร์ทมุนด์ประตูเป็นโคเบลนะครับแนวรับก็นำทัพมาโดยชลอตเตอร์เบก นิคลาสซูเล่ราฟาเอลเกเรโรแล้วก็เอมเรชานะครับมิดฟิลด์ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของทางด้านดอร์ทมุนด์ชุดนี้เลยนะครับนำทัพมาโดยนักเตะจอมเก๋าอย่างมาโก้รอยเล่นร่วมกับจูดบิลลิงแฮมมีจูเลียนบันแล้วก็รวมไปถึงโจนี่เรน่านะครับหน้าเป้าเซบาสเตียนอแลหายจากโรคมะเร็งแล้วก็กลับมาเล่นให้กับทีมแล้วก็ผลงานดีนะครับทีมเยือนเชลซีครับประตูเป็นเกป้าครับแนวรับแบ็คขวาริชเจมส์ซ้ายเป็นคูคูเรย่าเซนเตอร์แบ็กก็เป็นตีโก้ซินวากับทางด้านชาโรบานะครับส่วนตรงกลางเอนโซเฟอร์นันเดสเล่นกับรูเบนลอฟตัสชิกสามเกมรุกก็จะมีจาฟินลิกมีทางด้านมูดริกแล้วก็ฮาคิมซีเยกหน้าเป้าน่าจะใช้ไคฮาวเวตวันนี้ดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านเป็นต่อเชลซีเล็กน้อยนะครับเสมอเจ็บตัวนิดนึงถ้าจะลุ้น ใครชนะเกมนี้ก็ได้เฮเต็มตัวนะครับผมว่าด้วยฟอร์มหลังที่ดอร์ทมุนด์กลับมาอยู่ในมาตรฐานที่สุดยอดผลงานค่อนข้างดีชนะมาหกเกมติดต่อกันแล้วที่สำคัญบรรยากาศที่ Signal Iduna Park คนดูแฟนบอล เจ็ดหมื่น แปดหมื่น คนผมว่าบรรยากาศตรงนี้น่าจะทำให้เชลซีเล่นยากและที่สำคัญเชลซียังหาทีมเวิร์กไม่เจอนักเตะชื่อชั้นดีนะครับแต่ว่ายังต้องปรับตัวกับการเล่นในระบบของแกรมพอตเตอร์อยู่พอสมควรนะครับอย่างแย่สำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ผมว่าแย่สุดของดอร์ทมุนด์คือเสมอนะครับถ้าเลือกว่าทีมไหนที่มีโอกาสที่จะชนะมากเนี่ยผมให้เป็นเจ้าถิ่นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์วันนี้ผมชอบเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยระบบทีมเวิร์กผล งานที่ผ่านมาแล้วก็ที่สำคัญได้เล่นในบ้านถ้าอยากจะเข้ารอบสิบหกทีมอ่ะถ้าอยากจะเข้ารอบไปในเล่นในรอบแปดทีมสุดท้ายเกมนี้ต้องเอาครับผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วโบรุสเซียดอร์ทมุนด์น่าจะผ่านเชลซีไปได้ไม่ยากครับวันนี้เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงให้เชียร์ไปที่เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับคอบอลอย่าลืมนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า เข้ามาลุ้นเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับคอบอลแฟนบอลสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกับผมแบบส่วนตัววันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ